ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชม คลิปนี้ผมจะมาทำการทดสอบนะครับในเรื่องของตัวเจ้าเอฟเฟกต์ของ M VAVE TANK G ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมจะการทำการทดสอบก็คือในเรื่องของการเปลี่ยน preset ไปมานะครับ ในตอนที่เป็นเวอร์ชั่นเดิมติดมาตอนที่เราซื้อกับหลังที่อัปเดตไปแล้วนะครับ ว่าการเปลี่ยน preset มันจะมีกระตุกมากน้อยแค่ไหนนะครับผม ซึ่งตัวนี้ผมได้ลองต่อดูแล้วว่ามันเป็นเวอร์ชั่นที่ สี่สิบเอ็ด หรือ สี่หนึ่ง นะครับผม เวอร์ชันของตัวที่ติดมาตั้งแต่ตอนซื้อเลยยังไม่ได้อัปเดตอะไรเลยนะครับผม ซึ่งผมก็จะใน preset ในในแบงแบงที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีเสียง clean นะครับ ช่องแรกเสียงแตกแบบขุ่นๆอ่อนๆหน่อย แล้วก็เสียงแตกแล้วก็เสียง boost solo นะครับ แต่ตรงนี้ผมต้องขออนุญาตเพื่อนๆนะครับ ผมอาจจะต้องยืนเล่นแล้วก็ใช้เท้าเหยียบเพื่อให้เพื่อนๆได้ฟังว่าเวลาเปลี่ยน preset แต่ละอันนะครับผมจะมีความเขาเรียกความหน่วงหรือกระตุกมากน้อยแค่ไหนตั้งแต่เดิมๆที่เราได้มานะครับ ซึ่งเวอร์ชันที่ผมจะอัพต่อไปอะครับผมก็คือเป็นเวอร์ชันที่ ห้าสิบสาม นะครับ เพราะว่าผมไปเห็นในเพจมีพี่ๆแอดมินนะครับ เขาได้ลองอัพเป็นเวอร์ชัน ห้าสิบสาม แล้วการเปลี่ยนมันดู smooth ขึ้นมากนะครับผม ถ้าไงเดี๋ยวผมจะเล่นเวอร์ชันนี้อ่าเวอร์ชัน สี่สิบเอ็ด หรือ สี่สิบเอ็ด ของตัวนี้ให้เพื่อนๆฟังดูก่อนนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอยืนแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอ่าเขาเรียกว่าดีดหนึ่งครั้งแล้วก็เปลี่ยนนะครับ ใช่ โอเค เดี๋ยวลองมาเปลี่ยนเป็นแบงค์อ่าเป็นอ่าแบงค์อื่นดูบ้างนะครับผมแบงค์ที่เก้าเลยแล้วกันอ่า โอเค เดี๋ยวก็ เดี๋ยวจะให้ดูว่า อ่า วันนี้ที่ผมได้อัดคลิปมาครับผม เป็นช่วงเวลา อ่ะ ให้เพื่อนๆดู ให้ ดูว่าผมอ่ะได้ทำการอัปเดต เป็นเวอร์ชัน ห้าสิบสาม จริงๆ ก็เดี๋ยวจะมีถ่าย ในส่วนของ อ่า ที่ตอนกำลังอัปเดตตัวเอฟเฟกต์ให้ด้วย โอเค ก็มาต่อกันเลยนะครับ เมื่อสักครู่ได้ test เสียงเอฟเฟกต์ตอนที่เปลี่ยน preset ไป preset มา ก็จะมีความกระตุกอยู่บ้างนะครับ ตอนนี้ผมจะมาให้เพื่อนๆดูนะครับว่า เนี่ยผมได้เชื่อมต่อ เข้ากับโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์แล้ว ก็ ให้ดูว่าเวอร์ชันของผมก็ ขึ้นมาเป็น Tank G V ทู เวอร์ชัน สี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ผมได้โหลดเฟิร์มแวร์ไว้แล้วด้วย แต่ก่อนที่จะจะทำการ อัปเกรดเฟิร์มแวร์นะครับ ก็ให้เพื่อนๆ เข้าไปเก็บ preset ของตัวเองไว้ก่อนนะครับ โดยไปที่ โปรแกรม M Effect นะครับ อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สงสัยมันซ้อนกับ อันนี้อยู่ โอเค เราดูสักหน่อย เมาส์มัน double click เอง เดี๋ยวไม่รู้ว่ามันจะ ขึ้นมาหรือเปล่า ขอปิดไปก่อน อ่า โอเค อ่าฮะ เอาใหม่นะครับ รันแอดมินไป โอเค มาแล้ว นี่ครับ ก็ให้ไป Export all preset ทั้งหมดนะครับผม มันจะได้มาเป็นไฟล์ ตัวนี้ เดี๋ยวผมให้ดู ผมเซฟไว้แล้ว เนี่ยครับ มันจะออกมาเป็นไฟล์แบบนี้เลย Tank G preset นะครับ โอเค นั่นคือเฟิร์มแวร์ที่ผมต้องใช้คือต้องเป็น จี วี ทู นะครับ ก็คือดูจากตอนที่หน้า M M Upgrade มันจะบอกว่าเป็น Tank G ปกติหรือเป็น Tank G V นะครับผม ถ้าอัพผิดอันก็ อาอาจจะเสียหายได้ นะครับ โอเค หลังจากที่เรา Export Preset ไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ ให้ ไปเปิด อ่าเดี๋ยวขอ refresh หน่อย ไปเปิดอ่าตัวโปรแกรม M Upgrade นะครับผม โอเค อ่าฮะ โอเค ทีนี้ select firmware ผมเป็น จี วี ทู นะครับ เวอร์ชัน ห้าสิบสาม นะครับผม อ่า ทีนี้ก็มาทำการกดอัปเดตได้เลย รอสักครู่นะครับผม ตอนนี้คือไฟยังติดอยู่นะครับ อ่า ไฟดับแล้ว โอ ที เอ Upgrade in progress อยู่นะครับ อ่า อัปเดต fail ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เป็นเพราะอะไรเอ่ย อ่ะ เดี๋ยวผมขอลองปิดเปิดใหม่อ่ะ มาแล้ว เดี๋ยวขอลองกดอัปเดตใหม่อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวขอลบ G ตัวนี้ออกไปก่อน กลัวมันจะชนอ่า เดี๋ยว select firmware ใหม่ โอเค โอเค ดับแล้วนะครับ โอ้ อัปเกรด compress นะครับผม ตอนนี้เครื่องติดแล้วนะครับผม โอเค มัน มันจะดับแล้วก็มันจะมาเป็นแบงเปล่าๆ เห็นไหมครับ เมื่อกี้เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าอัปเดต compress มันขึ้นมาให้เห็นเลยนะครับ ตอนนี้เวอร์ชันของผมเป็น ห้าสิบสาม เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะปิดเปิดอีกรอบหนึ่ง โอเค เพื่อความมั่นใจ เก้า อ่ะฮะ ห้าสิบสาม โอเค ทีนี้ผมขอปิดก่อน แล้วก็ไปที่ M Effect นะครับ โอเค เห็นไหมครับว่าตัว preset มันไม่มี อะไรเหลือเลย นะครับผม คือ preset เป็นเป็นศูนย์ เราก็มา import preset เอานะครับ ก็เข้าไปที่ ตัวโปรแกรม ก็คือตัว preset ที่เราเซฟไว้นะครับ โอเค open เรียบร้อยครับ ก็ เหมือนเดิมกลับมาเหมือนเดิม เห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะไปทดสอบเสียงให้กับเพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าการเปลี่ยน preset จะมีความเร็วขึ้นมาจากเดิมก่อนที่จะ อ่าเขาเรียกว่า ก่อนอัปเกรดหรือเปล่านะครับ หรืออัปเดตเฟิร์มแวร์หรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้ผมเพิ่งมาอัพตอนช่วงเที่ยงกว่าๆเกือบบ่ายโมงแล้ว เพราะว่ากินข้าวอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ อ่า test การเปลี่ยน preset นะครับ โอเค เราก็มาต่อกันเลยนะครับ หลังจากที่ผม อัปเดตเฟิร์มแวร์เจ้า อ่า M VAVE TANK G ตัวนี้ไปแล้ว ก็ผมก็มาเริ่มอัดอีกครั้งหนึ่งช่วงเวลาบ่ายโมง ครึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิด อ่าทำการทดลองเลย ว่า จะเป็นไง โอเค เปิดขึ้นมา คือเจ้าตัวลำโพงนี้ครับ ผมต่อผ่านโดย เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ แล้วก็เข้า aux in หรือ เอ ยู เอ็กซ์ in ที่ตัวนี้นะครับ เพราะว่า จะได้ไม่ต้องปรับโทน นะครับ ตัวโทนกับตัว Drive Clean ให้มันขึ้นมานะครับผม โอเค เดี๋ยวผมเปิดเลย นี้ผมก็จะมาเริ่มที่แบงค์หนึ่งที่ตอนแรกที่เราไอ้นั้นนะครับผม โอเค เสียงมา อันนี้คือผมโหลด preset เดิมที่ อ่า ที่เคย มีไว้ก่อนหน้านี้ครับผม อ่า อันนี้ก็คือเสียงแตกอ่อน ดีแบบครั้งเดียวลงเลยนะครับ โอเค เดี๋ยว กลับมาที่ preset หนึ่ง อ่ะ แบงหนึ่งใหม่นะครับ อ้าว <laughs> อ๋อ โอเค ก็ หวังว่าเพื่อนๆคง ลองได้เห็นการเปรียบเทียบระหว่างตอนที่ยังไม่ได้ อัพเฟิร์มแวร์นะครับ ที่เป็นเวอร์ชัน สี่สิบเอ็ด นะครับ ของ ของเครื่อง อ่า ของเอฟเฟกต์ตัวนี้ของผมนะครับ เพราะว่าของเพื่อนๆคนอื่นอาจจะเป็น เฟิร์มแวร์เวอร์ชันอื่นที่เขาส่งมาให้ นะครับ ของผมเดิมๆคือ สี่สิบเอ็ด แล้วก็อัพมาเป็น ห้าสิบสาม นะครับ ก็จะเห็นแล้วว่า ถ้าจริง ถ้าจริงๆแล้วผมคิดว่ามันจะมี อ่า เวลาเปลี่ยนแบงค์ครับ มันมี นิด อ่า คำว่านิดเดียว จริงๆนะครับผมที่แบบยังมีแบบไอ้นั้นอยู่บ้างตรงที่ เหมือนแบบเหมือนสะอึกนิดนึง นะครับ นิดเดียวจริงๆ แต่ถามว่าดีขึ้นไหมก็ ก็ดีขึ้นกว่า ตัวเฟิร์มแวร์ สี่สิบเอ็ด นะครับ แต่นัวคืออาจจะเห็นชัดเจนเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าเห็นหรือว่าได้ยินเหมือนที่ ผมเล่นหรือเปล่านะ ก็ลองเทียบกันดูแล้วก็อ๋อตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดบลูทูธนะ ผมมา test บลูทูธให้ดูก่อน อ่ากดค้างเป็น tuner ค้างบลูทูธกับคลิปนะครับ เดี๋ยวลองต่อดูว่า อ่าจะมีเสียงออกไหม อ่ามีแต่ จี วี อ่ามันต้องขึ้น ที่เป็นสัญลักษณ์ หูฟังแบบนี้นะครับ อ่าแล้วมันก็จะค้าง นะครับผม โอเคขึ้นว่า อ่าเชื่อมต่อเห็นไหมเอ่ยเชื่อมต่อแล้วกับ Tank จี วี โอเค คือถ้าเป็นเวอร์ชันเดิมอ่ะของผมอ่ะมันขึ้นคำว่า G กับ จี วี ผมก็เลยต้องเชื่อม G เพราะว่าเชื่อม จี วี มันแล้วมันจะหลุด นะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวกำลังเปิดเพลงแป๊บหนึ่ง โอเค อ่า ไหนเอ่ยไหนเอ่ย อ่า ได้ยินเสียงไหมครับ อันนี้เชื่อมกับ อันนี้นะครับ เอาเดี๋ยวเพลงอื่นเดี๋ยวลองเปลี่ยนเพลง อ่าเห็นไหมฮะ แล้วก็กลับไป preset โอเค ประมาณนี้แหละครับ ก็คือใช้บลูทูธได้ วิธีเชื่อมก็แนะนำให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ คือบลูทูธรอบแรกอะบางทีมันเป็นสัญลักษณ์การเชื่อมบลูทูธที่เป็นตัวบลูทูธอะอันนั้นไม่ใช่นะครับ ต้องเป็นตัวที่เป็นเชื่อมแล้วเป็นสัญลักษณ์หูฟังนะครับ มันถึงจะอยู่ได้นาน นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยเชื่อมกับตัวนี้โดยตรงเวลาซ้อม ผมจะเชื่อมเข้ากับบลูทูธของเจ้าตัว ลำโพงตัวนี้แทน มันเพิ่มความดังได้มากกว่า นะครับผม โอเค ทีนี้ก็มา test อีกอย่างหนึ่งคือตัว Tuner นะครับ โอเค เดี๋ยวผมปิดปิดบลูทูธก่อน ผมไม่ค่อยใช้บลูทูธตัวนี้ อ่ากดค้างนานๆไว้เลยจนกว่าไฟเขียวจะดับแล้วปล่อย นะครับ กลับมาเป็น preset เหมือนเดิม แล้วก็ ค้างปุ๊บเป็น tuner เห็นไหมครับ ขึ้นมาปกติ อ่า กลับไป preset แล้วทีนี้ มา test ที่เป็น ride นะครับผม อ่า ปิดให้หมด โอเค ใช้ได้นะครับ นะฮะ โอเค มอด เห็นไหมครับ โอเค mod ใช้ได้นะครับ delay นะคือ delay นะฮะ โอเค delay ใช้ได้นะครับ ทีนี้ก็ reverb นะครับผม โอเค reverb ใช้ได้นะครับผม ทีนี้ก็ ไอ อาร์ ไม่มี ไอ อาร์ ครับ โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ไอ อาร์ ใช้ได้ปกติ ขอเป็น preset เหมือนเดิม โอเค ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมาจนถึง ช่วงเวลานี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรนะครับ ก็ให้เม้นเข้ามาข้างใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมเจอหรือว่าเห็นคำถามเพื่อนๆที่ถามมาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับผม แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่เพิ่งซื้อมานะครับ แนะนำว่าให้เข้าไปติดตามเพจชื่อ อ่า M VAVE TANK G B Thailand นะครับ ที่ที่ผมเดี๋ยวผมอาจจะเอาลิงก์ไว้ใต้คลิปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมให้เพื่อนๆเข้าไปพูดคุยกับพี่ๆเพื่อนๆที่เขาอาจซื้อเจ้าตัวนี้มาเล่นกันนะครับ เขาก็จะมีอัปเดตทั้งเฟิร์มแวร์ทั้งวิธีการใช้งานวิธีเขาเรียกว่าวิธีการป้องกันเกี่ยวกับตัวแบตเตอรี่ข้างในนะครับว่าเกิดจากสาเหตุใดแล้วก็แก้ไขยังไงได้บ้างนะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับที่ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคราวหน้าหรือคลิปต่อไปนะครับผมวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ เย้